ขออนุโมทนากับเจ้าภาพที่เสียสละเวลา เสียสละทรัพย์มาเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระ พันปีหลวง วันนี้ก็คงจะนำหลักธรรมที่เกี่ยวกับคำว่า มัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง ไม่สุดโต่ง ไม่ บีบคั้นทรมาน ขาดแคลน และพูดกันสมัยนี้ก็เรียกว่า ไม่ปล่อยให้ชีวิตละเลงไปกับส่วนเกิน การกินเกินใช้เกินเนี่ย มันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้คนบางคนต้องถึงคราวขาดแคลน เพราะไปเกินสักช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้น มาเทียบเคียงกันดูนะ พิษร้ายของส่วนเกินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ถ้าเรามีส่วนเกินเยอะๆมันจะพ้นพิษกันตอนไหนล่ะ ตอนไฟไหม้บ้านตอนน้ำท่วม การตัดสินใจจะหยิบชิ้นไหน ที่มันจำเป็นกับชีวิต มันก็เราไล่ละลังใกล้ส่วนเกินที่กองอยู่กลางๆแต่เวลามันจำกัด ไปเล่ละลังนานไม่ได้ มันจะไฟไหม้หมดน้ำท่วมไหลไปหมด เพราะมีส่วนเกินเนี่ย ทำให้คาดคะเนหยิบผิด เวลาไม่พอที่จะให้หยิบส่วนเกินทั้งหมด มันต้องเลือกเอาแต่ที่จำเป็นก่อน เสื้อผ้าอาภรณ์ที่จะมันมากเกินลำบาก ส่วนพระนี่ก็ถึงให้มีแค่ปัจจัยสี่ มีอาหาร มีเสื้อผ้าจีวร มีกุฏิที่อยู่อาศัย มียารักษาโรค ไม่ให้เกิน ถ้ามีปัจจัย เกิน ก็ต้องสละถ้าไม่สละก็เป็นอาบัติเสียหาย ต่อธรรมวินัย พูดถึงส่วนเกินนี่ มันไม่ใช่มีแต่คน จะเป็นพืชสัตว์ต้นไม้ ถ้ามันมีเกินแล้วก็ มันจะไม่สมบูรณ์ ตอนนี้ หลังจากไปอิสราเอล เมื่อหลายปีก่อน เห็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมเขาเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเครือหนึ่ง ต้องใหญ่คนเด็กไออีสานก็แข็งแรงนะ ตัดคนเดียวตัดไม่ได้ เดี๋ยวกล้วยทับตาย ต้อง 2-3 คนมาช่วยกันตัด เพราะเครือมันใหญ่กว่าบ้านเรา สัก3 เท่า ของเรา3 เครือเขาเครือเดียว มันใหญ่ขนาดนั้น ลูกก็สมบูรณ์ เขาทำยังไงรู้ไหม ถึงให้ความสมบูรณ์ได้เกิดขึ้น เขาจะลิดรอนตัดทอนส่วนเกิน ถ้ามีหน่ออยู่ที่โคนเนี่ย ไว้รอบ กออย่างบ้านเรา เราจะเห็นกอกล้วยแน่นไปหมด แต่ที่นู่นไม่ได้เลย หน่อมากเขาตัดทิ้งหมดเลย นะ ให้เหลือต้นเดียวต้นที่มีลูก ที่มีหัวปลี และหัวปลีเขาก็ เหลือเกิน เขาไม่ให้มันแย่งน้ำเลี้ยง พอปลีโผล่มาเขาก็ตัดปลายหัวปลีเนี่ย เฉือนออกนิดหนึ่งให้ยางมันหยด พอยางหยดเนี่ยเขาบอกมันจะตื่นตัว สะดุ้งวิ่งขึ้นไปเลี้ยงข้างบน เลี้ยงลูกเครือข้างบน และบางทีเนี่ย เขาตัดส่วนเกินออก ธรรมดาเครือนึงมันเริ่มมี15 หวี มันก็เยอะแล้ว แต่ถ้ามันเกินเป็น16 17เนี่ย หัวปลีเขาจะไม่ปล่อยให้มันสุดๆเขาจะตัดเข้าไปเกิน ตัดให้มันเหลือน้อย ตรงหัวปลีเนี่ย อีก2 หวีเล็กๆของเราเอาไว้หมดของเขาไม่เอา เขาให้ลูกมันใหญ่สมบูรณ์มาก เขาปลูกกล้วยเนี่ยเขาถึงกับพูดว่า คนไทยอยู่ที่นั่นเยอะ เขาบอกเนี่ยถ้าเขามีที่เท่าทุ่งกุลาร้องไห้ ของเราเนี่ย เขาปลูกกล้วยเลี้ยงประเทศ หลายประเทศได้เลยแน่นอนเพราะเขาทำแบบมาตรฐาน แต่เขาไม่ใช้ไม้ค้ำ ไม้ค้ำ ไปลมพัดก็หลุดได้ เขาจะใช้สลิง ขึงเป็นสายยาว แล้วก็มีสายสั้นล็อกตรงคอเครือ โยงกับสายสลิงเส้นบน เวลาลมพัดโยกไปโยกมา มันก็แฝงไปโยกไปแต่มันไม่สามารถจะเอียงโค่นได้ เพราะมันล็อกตรงคอเครือไว้ อันนี้เป็นเรื่องที่เห็นว่าการปลูกอะไรทำอะไร ถ้าไม่รู้ความรู้ไม่พอเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ ทำไม่ได้มาตรฐาน ทำไม่ได้มัดได้ผลเท่าที่ควรจะได้ ปลูกกล้วยอย่าว่าเรื่องกล้วยนะ แต่ถ้าเรารู้จากว่าต้องไม่ให้มีส่วนเกิน หน่อต้องไม่ไว้เลย เอาออกหมด และ ธรรมดาของเราบอกมักง่าย บอกเอาไว้หน่อยนึง ประเดี๋ยวจะได้เลี้ยงเราตอนเนี้ยจะได้อีกแต่ของเขา สมมติว่า สี่ช่องเนี่ยตรงนี้ต้นกล้วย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  เขาจะเตรียมปลูกก่อนที่จะแก่ ตรงช่องกลาง ช่องกลางเนี่ย กล้วยตรงนี้ยังไม่ทันแก่อีกเดือนเดียวแก่เขาเริ่มปลูกเลย พอตัดเครือปั๊บไอ้ต้นที่อยู่ตรงกลางนี่ก็จะ ขึ้นมาสูง ขึ้นมาแทน แล้วก็ได้ เครือใหม่ โดยทิ้งช่วงไม่ห่างกันมาก นี่เป็นเรื่องของความสามารถ รอบรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความส่วนเกินของต้นไม้ ถ้า ทำอะไรมันเกินเกินไปนี่แล้วลูกนี่ถ้าเป็นต้นไม้อื่น ถ้าเป็นขนุน ขนุนนี่ถ้าเอาไว้เกินลูกจะไม่โต ต้องแต่งลูกเล็กๆออกยิ่งเป็นเจ้าโกโก้นี่โอ้โห โกโก้นี่ต้องตัดทิ้งถึง5 เท่า ถ้ามันมีลูกออกมาเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องคัดดูลูกให้สมบูรณ์ ถ้าลูกไหนสมบูรณ์ก็ไว้ลูกที่ไหนเล็กๆต้องตัดทิ้งหมด เพื่อให้น้ำเลี้ยงมันพอ น้ำเลี้ยงมันพอที่จะไปส่งเสริมให้ลูกมันใหญ่ ว่าลูกใหญ่ราคาดีกว่าลูกเล็ก นั่นชีวิตคนเราเนี่ย ก็ต้องทำให้มันเพียงพอ และก็อย่าให้เกินอย่าให้ขาดขาดก็ไม่ดีแต่พูดถึงว่า ยุคปัจจุบันนี้เป็นห่วงเรื่องขาดไหม ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ห่วงแต่คนบ้าส่วนเกิน ยิ่งเด็กรุ่นหลังนี่ จะทะเยอทะยาน จะบ้าส่วนเกิน วันนี้มีเรื่องขำเรื่องหนึ่ง ไอ้คนติดคุก เขาจำกัดไม่มีโน่นไม่มีนั่นมีนี่ วันนี้ผบ.เรือนจำกรุงเทพ ถูกไล่ออก ถูกย้าย และมี พนักงานเรือนจำนั้นโดนย้ายอีกเป็น10เพราะอะไร ไปปล่อยให้จีนเทาที่มาติดคุก มีอะไรใช้กินเกินอยู่ในนั้น หาอะไรมาเกินเกินจนกระทั่ง มีตอนแรกเขาก็แปลกใจว่าทำไม ดารา นักร้อง พวก ประกวดนางงามแฟชั่นอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมมาเยี่ยม นักโทษจีนเทาเยอะเหลือเกิน พวกนางแบบ ต่อมาเขาก็เลยไป ตรวจดู อ้าว ไอ้ผู้คุมนี่ ปล่อยให้เขามีส่วนเกินอย่างนี้ได้ไง เลยต้องย้ายออกเลย นะ ดูสิ ขนาดติดคุกนะ มันยังต้องการส่วนเกิน ทั้งที่เขาจำกัด ไม่ให้มันมีแต่มันก็เอาจนได้เพราะมันมีเงินเยอะมันก็จ้าง ไอ้พวก ผู้คุม หรือผู้บัญชาการเรือนจำ จนโดนปลด และคดีต่างๆที่ โลภมากเนี่ย มาจากคำว่ามันไม่รู้จัก มัชฌิมา ไม่รู้จักพอ เกิดอะไรวันนี้จับใคร จับนายอำเภอ จับผู้ใหญ่บ้านกำนัน ไปออกบัตรประชาชนให้กับต่างด้าว เนี่ย ลำพังเงินเดือนนายอำเภอนี่ก็พอแล้ว พอเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวได้ แต่อยากจะมีมากเกินกว่าเงินเดือน ก็เลยไปรับทำบัตร ให้กับต่างด้าว พอเขาจับได้ตอนนี้เขาก็ ไล่ออก นะ แล้วมันมีแบบนี้ ไปดูได้หลายแห่งหลายที่ ถ้ามันไม่บ้าเกินกินเกินใช้เกิน มันก็ไม่ต้องหาเกิน พอใช้เกินมันก็ไม่พอ นะ หลวงพ่อพุทธท่านฝากไว้คำหนึ่งว่าที่ชอบนะนโยบาย นักการเมืองที่บอกเราจะทำให้เขากินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดีไม่มีขอบเขต ท่านเลยบอกว่า ต้องทำให้กินอยู่แต่พอดี ให้มันมัชฌิมา เป็นทางสายกลาง ถ้ากินอยู่ต่อพอดีนี่มันไม่มีส่วนเกิน ถ้ากินดีอยู่ดีนี่มันส่วนเกิน ไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้น คืนนี้ก็อยากฝากเรื่องนี้ไว้ ว่าใครจะมีอะไรจะได้อะไร แต่ว่าทำดีเกินเนี่ยมันก็คงไม่ค่อยมีนะ ทำดีเกิน เขาบอกทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน แต่เชื่อทำแล้ว ใครมันอิจฉาก็ช่างมัน นะ ถ้าหากว่าเราทำดีแล้วมันอิจฉา ไม่อยากเห็นเราเด่นเกิน แต่ว่าถ้าทำชั่วแล้วนี่ มากมายเท่าไหร่ก็ยิ่งอับอายยิ่งเสียหายต่อชีวิต นั้นชีวิตนี้ ให้รู้จักคำว่า พอดีพอประมาณพอควร อย่าถลำลึกไปส่วนเกิน จริงๆนะ ตอนไฟไหม้บ้านเนี่ยมันต้องหยิบไปเฉพาะที่จำเป็น เพราะเวลามันกระชั้นชิด จะไปหยิบนู่นหยิบนี่อะไร ไม่ได้ เขาบอกว่าบางทีไฟไหม้หยิบโทรทัศน์ หยิบอะไรต่ออะไร ก่อน ลืมหยิบกระเป๋าสตางค์ ไอ้อย่างเงี้ยซวยเลย เพราะนั้นก็ต้องให้พอดีพอประมาณไว้ จะได้ไม่ลำบากทีหลัง อย่าไปติดสุขติดสบายติดหรูหรา อย่านิยมคำว่ากินหรูอยู่แพง จงหัดเป็นคนสมถะมักน้อย แต่ว่าเทียบเคียงกันแล้วนะคนยุคก่อนนะเขาอยู่กับความ พอดีเนี่ยมาก เขาไม่หลงไหลส่วนเกินและส่วนก่อนเมื่อก่อนนู้นมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาผลิตเยอะแยะเป็นส่วนเกินเหมือนอย่างปัจจุบัน มันมีแต่สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเท่านั้น ส่วนเกินไม่ค่อยมีแต่เดี๋ยวนี้มันผลิตส่วนเกินมายั่วมาล่อ จนคนถลำลึก ติดส่วนเกินหลงส่วนเกินบ้าส่วนเกิน จนในที่สุด มันก็ต้องมีวันขาดนะแต่มันบ้าเกิน ขาดแล้วมันจะลำบากจะทุกข์ยาก ก็หวังว่าเราจะรักษาหลักธรรม มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางกันไว้ต่อไป เจริญพร